เออ นี่เฮาไปตกปลา โอ้ อาจารย์ ปลาหลาย ลอง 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 เออ
อ้าว มาเบิ่งเด็กน้อยสองคนนี่นะ ซิดเบ็ดซิดปลาละทีเนี่ย ตามประสาเด็กน้อยปิดเทอม ลูกอีสานบ้านเฮา
ปลาสิหลายอีหลีบ่วะ ตกเบิ่งนะเฮา เออ ตกเบิ่ง ตกเบิ่ง ปลากันเฮา เฮ้ย กินแล้ว กินแล้ว เฮ้ย
โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ กินได้ของมันว่ะ เอาไว้ เอาไว้ บ่ได้ขาเที่ยว ลงให้ กินดีวะ มันสิกินบ่
ปลาหนองเนี่ยเขาก็ว่ามีปลาหลายหลาย ผู้ใดมาหากินก็บ่ได้จักเทื่อ จักมันเป็นจั่งใด เด็กน้อยสองคนนี่ก็บ่เชื่อซะแล้ว ก็ลองมาหาตกเบิ่งกันนะ พู้น เห็นแต่ปลาพู้น บ่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ แต่บ่กินเบ็ดจักเทื่อ ก็ย้ายหม่องอีกแล้วทีนี้ ไปทางใดน้อทีนี้ ย้ายไปทางใดน้อ บักน้อย
இலை போலே நானும் இங்கே தள்ளாடுறேன். மெதுவா வெயிலும் மழையும் நிலவும் என்னோடு பாடுதே. பேசாத மௌனங்களில்
ว้าย ใดน้อ มันลักปลาอยู่แถวนี้ ฮะ ปลากูเลี้ยงไว้เด้อสู เอ้า เจ้าของสาเพิ่นก็นั่งนอนเล่นอยู่นี่ เอ้า เสร็จแท้แล้วบักน้อยๆ เอ้ย สิฮู้จักบ่น้อ
เฮ้ย เฮ้ย
ลมมันเป็นหยังวะ
เออ เนี่ยลม
เสียงกระโดด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เจ้าไทย
ไปดิ
ปลากูเลี้ยงไว้ สูเฮ็ดหยังอะ
จะเป็นปลาน่ะ
มึงขอไป
บ่เลย
ฮะ มันต้องขอเด้ ถ้าบ่ขอนี่บ่ได้เด้
ได้ ไม่กิน
ปลากูเลี้ยงไว้เด้เนี่ย
แต่เขาก็เคยเห็นเราเขาสนับปลา
เกิดไป
แล้ว
บักน้อยๆ เนี่ย ย่างไปทางพุ้นกันนะ ย่างขึ้นไปทางเทิง
อุ้ย เหี่ยบัว
ใส่ปลากินบ่ล่ะมึง
บ่
มึงขอดีๆ ไปเนี่ย
บ่
มันต้องมีการขอเด้
ขอจั่งใดล่ะ
จุดธูปจุดหยังพุ้นแล้วบอก บ่งั้นสูสิบ่ได้ปลาจักโตเด้
จุดธูปมันต้องใส่หยังเนี่ย
เนี่ย เห็นบ่เนี่ย ธูปเทียนเนี่ย
เห็นอยู่
นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาวิ่นวุ่นๆ อยู่นั่น เห็นบ่ ได้ยินว่าสิขอเนี่ย มันเห็นโตเลย เอามา
บาท
20 บาท
ไป ไป
นั่นละ ดีๆ เอาไปจุดธูป ย่างไปจุดอยู่พุ้น นั่งลง ยกมือขึ้น พอแล้ว พอแล้ว
เอาพ่อใหญ่นั่นไปใส่
จักคือกัน แล้วบอกว่าลาวเป็นเจ้าของบ่
แม่นสิ
ซื้อแล้วก็เสียไปใส่บ่ ให้เงินแล้วเหรอ ไปจุดธูปเสร็จบ่เห็นลาวเลย
จักเสียไปใส่
โอ้ย เอาแล้วก็ไปใส่มาแล้วหั่น
จัก
เอา
แล้วบอกให้ย่างไปใส่บุ กินธูปมาได้ใส่
อ๋อ ว่าหั่นพ่อใหญ่นั่นลาวให้บูชาหยังบุ แล้วเสียเงินไปให้ลาวตั้ง 20 บาท
โอ้ พ่อใหญ่นี่มาต้มแล้ว
เออ เออ ดีแล้วบ่ลักอิหยังเอาไป
เออ
เนาะ เออ
ฝากบอกลูกๆ หลานๆ เด้อ อย่าปล่อยลูกเต้าไปเล่นเพียงลำพัง